สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาหน่อไม้อีกแล้วนะคะ หน่อไม้เต็มป่าเลยนะคะ แต่ละหน่อนี่คือแบบกำลังงามเลยนะคะ ช่วงนี้ ขุดลงไปก็จะได้ลึกนิดนึง ดูหน่อนี้สิ โผล่ขึ้นมา จริงๆนะ อยากจะงัดจากข้างล่างนะ <coughs> งัดทั้งตอ งาม ข้างล่างมันจะ อ่อนๆเลยนะ ต้องขุดลงไป เจอ อ่อนที่สุดก็น่าจะประมาณนี้ไป แล้วก็แทงขึ้นไป อันนี้เขาเรียกหน่อนางดินหรือเปล่าเนาะที่มันเพิ่งโผล่มา ขุดลึกลงไปนะมันก็จะอ่อน เราก็ต้อง ขุดไปนิดนึง แล้วก็แทงเข้าไปข้างล่าง เหยียบเข้าไป อย่างนี้ <laughs> หน่องามๆ แล้วก็งัดขึ้นมา ง่ายๆนี่ หน่องามๆ สองหน่อสองหน่อ
あ、これ硬い。
หน่อสั้นๆแบบนี้เราก็ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามัน มีที่กินน้อยเนาะ มีแต่หางงามๆ
เรืออยู่
หน่อไม้ที่วันนี้เราไปเก็บมาได้เยอะนะคะแม่สายก็จะเอามาทำหน่อไม้ดองนะคะเป็นหน่อไม้ดอง2ชนิดก็คือเป็นหน่อไม้ดองแบบฝานแล้วก็แบบสับนะคะทีนี้เราก็มาทำความสะอาดนิดนึงนะคะ เอาแก่ๆทิ้งไปนะคะ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการก็เฉือนทิ้งไปนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาหน่อไม้มาสับอย่างที่เราต้องการนะคะ แม่สายก็จะใช้ส่วนหัวนี้ในการทำหน่อไม้แผ่นนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะใช้เป็นหน่อไม้สับ อันนี้เวลาแกงเผ็ดหรือว่าเอาไปทำอาหารอย่างอื่นมันก็จะอร่อยนะเพราะว่ามันจะใหญ่ ก็จะซอย ประมาณนี้ ก็ ซอยความหนาก็แล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ต้องบางมากนะคะเพราะบางมากเดี๋ยวกินไม่อร่อย หนาๆนิดนึงมันก็จะได้กรอบ ส่วนตรงหางอันนี้นะคะแม่ทรายก็จะใช้วิธีการ สับนะคะเป็นหน่อไม้สับ เอาไว้สำหรับเวลาตำหรือว่าทำ ซุปหน่อไม้นะคะ สับก็ไม่ต้องสับเล็กมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรากินไปเราจะเอาไปตำไปอะไรมันก็จะเล็กเกินไปนะคะ ก็จะได้ความใหญ่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะคะแม่สายก็จะใช้เกลือธรรมดานะคะเกลือเม็ด1คัพนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำปูนใสลงไปนะคะเป็นน้ำปูนใสที่เราทำให้มันตกตะกอนแล้วก็จะได้ความใสแบบนี้นะคะก็จะใส่ไปประมาณ1คัพเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยประมาณ 1,000 นะคะ 1,000 ml ใส่เข้าไป พอเกลือละลายแล้วนะคะทีนี้ แม่สายก็จะเอาหน่อไม้ ลงไปแช่นะคะ อันนี้แม่สายก็จะแช่ไว้ประมาณ1วันกับ1คืนนะคะเราแช่เพื่อที่จะเอาความหืนขมของหน่อไม้ออกก่อนนะคะแม่สายจะทิ้งไว้1วันกับ1คืนนะคะเสร็จแล้วก็เอาอะไรหนักๆทับนิดนึงนะคะ ไม่งั้นก็หาอะไรฝาปิดก็ได้นะหน่อไม้สับก็เหมือนกัน แม่สายก็จะใส่เกลือที่เหลือไปเลยนะคะประมาณ1คัพเหมือนกัน แล้วก็น้ำปูนใสเหมือนเดิมนะคะ พอประมาณ 1 คัพเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ น้ำเปล่านะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้เกลือละลายดีๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้เนี่ยค่ะ ลงมาแช่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมด้วยการเอาอะไรมาทับ จริงๆไม่ทับก็ได้นะ แต่ว่าข้างหน้ามันถ้ามันไม่จมมันจะดำนะคะ ทิ้งไว้เท่ากันเลยก็คือ 1 วันกับ 1 คืนนะคะ แล้วก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน่อไม้สับที่แม่ทรายหมักไว้ จะมีความนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะขาวแล้วก็จะมีความกรอบนิดๆ เพราะว่ามันใส่ด้วยน้ำปูนใสนะคะ ส่วนอันนี้ก็แบบชิ้นใหญ่นะคะ ที่เราจะมาไว้แกงกะทิอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ด้วยการเอามาล้างนะคะ เทน้ำเก่าทิ้งให้หมดนะคะ เอามาล้างน้ำเปล่าประมาณ2น้ำนะคะ ล้างเอาความขื่นของหน่อไม้ออกนะคะ อันนี้น่าอร่อย เดี๋ยวมาแกงใส่ไก่ใส่กระดูกหมูอร่อย อันนี้ล้างน้ำที่2นะคะ น้ำก็จะมีความใสขึ้น พอล้างเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปอีกนะคะ ใช้เกลืออันนี้คือแม่ทรายใช้เกลือไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นวดนะคะ ทีนี้นวดให้เกลือมันเข้ากับหน่อไม้ดีๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ จะใช้เวลานวดสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้เกลือมันเข้ากับหน่อไม้ดีๆนะคะ อันนี้หน่อไม้ของเราเห็นไหม มันก็จะมีความกรอบในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราใส่น้ำปูนใสไปนะคะ เวลาเรานวดหน่อไม้นะคะ ชิมดูได้นะคะ ให้มันมีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ ชิมดู โอเค นี่นะคะ แม่ทรายใช้เวลานวดประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อความชัวร์ว่าหน่อไม้กับเกลือมันละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ การดองนะคะ แนะนำให้ใส่ในโหลแก้วแบบนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าของดองเรามันจะมีความเค็มเนาะ พวกที่มีความเค็มพวกนี้นะคะ เวลาเราใส่ในโหลพลาสติกนะคะ ที่มันจะไม่ได้คุณภาพมันจะอันตรายต่อร่างกายนะคะ เอาหน่อไม้ที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไปในโหลเลย น้ำที่เหลือนะคะ ก็เทใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ที่แม่ทรายได้แช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ เราก็จะมาเทใส่ไปด้วย แล้วก็เทน้ำตามลงไปด้วยนะคะ เทให้ท่วมหน่อไม้นะคะ นี่คือดองเปรี้ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าดองเค็มเราก็ไม่ต้องใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะ ใส่แค่เกลือกับน้ำเปล่าก็พอ แล้วก็ถ้าบ้านไหนนะคะ ดองเปรี้ยวอย่างแม่ทรายอย่างนี้นะคะ หลังจาก1อาทิตย์แล้วนะคะ มันจะเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เก็บใส่ที่เย็นนะคะ เก็บไว้ในที่เย็น แต่ที่บ้านแม่ทรายมันจะมีหลุมใต้ดินนะคะ ที่สำหรับเก็บสเกโมโนเนาะ มันก็จะเย็น เพราะฉะนั้นแม่ทรายก็จะเอา โถของหน่อไม้ดองนะคะ เก็บตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอาฝาปิดให้สนิทนะคะ หลังจากนี้ประมาณ1อาทิตย์ก็สามารถเอามากินเอามาทำอาหารได้แล้วนะคะ แต่วันนี้แม่ทรายก็จะใช้แบบแผ่นในการทำเมนูแกงคั่วเนื้อหน่อไม้ดองนะคะ อันนี้เอาทำอาหารไปแล้ว1รอบนะคะ เอาไปตำแบบหน่อไม้ส้มแบบทางเหนือนะคะ อร่อยมาก ทีนี้ก็ใส่กะทิลงไปนะคะ อันนี้ใช้น้ำพริกแกงใต้ผสมไปกับน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ใช้หัวกะทิในการผัดนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วก็เอาเนื้อลงไปผัดนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยลงไปเคี่ยวเนื้อนะคะ ทีนี้เราก็เคี่ยวเนื้อไปสักพักนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อมันก็จะมีความเหนียว แต่ว่าเนื้อนี้มันไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาหมักเนื้อมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ทรายก็จะเคี่ยวไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ทีนี้ก็จะเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เสร็จแล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็เติมหัวกะทิไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปสักพักให้หน่อไม้สุกนะคะ พอทุกอย่างเสร็จแล้วก็เติมใบกะเพราแล้วก็ใบมะกรูดลงไป เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงคั่วหน่อไม้ดองที่แม่ทรายทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ซื้อปลาทอด มาแนมด้วยนะคะ เป็นปลาคาเละนะคะ ที่เขาทอดทั้งตัว ก็เลยเอามาแนมกับของเผ็ดนะคะป๊าป๊าให้อิตาดากิมาส
จะ
หน่อไม้ดูมันขาวมันแบบ กรอบมากเลยเมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมาก แต่มาแกงนี่คือยังไงนะ
อันนี้ทำเองหรือ
ใช่ใช่หน่อไม้ที่เราทำเอง
อ๋ออืม yes
เป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
หน่อไม้เป็นยังไง ออกเปรี้ยวนิดนึงไหม
อืม อืม อืม
กรอบ อร่อย
อืม อืม
หน่อไม้ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เพราะว่าที่แม่ทรายแช่น้ำปูนใสก็คือจะให้มันมีความกรอบนั่นเองนะคะ แล้วก็ขาว เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแค่เกลือมันก็ขาวแล้วนะคะ แต่ว่ามีน้ำปูนใสมันก็จะเพิ่มความกรอบ ใครสนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ